คัดล่ะ โอเค คัด
ไม่เคยดูจัก
โอเคแคน วันนี้เราจะมาทำไอ้เนี่ย คือ ต้นใบย่านางค่ะ มันมีหล่นอยู่ที่หน้าบ้านเนาะ แล้วก็ไม่โตสักที เพราะว่าเทศบาลเขาก็มาตัด มาทีไรก็มาตัดของฉันออกทุกทีเลย รอบนี้มันมียอดแล้วก็เลยเอามามัดใส่อันนี้ไว้ หน้าบ้านเราต้องหาใส่กระถางนะคะ ต้นไม้ ถ้าไม่งั้นเทศบาลตัดหมด นี่ตีน้อย ตัดยอดกะเพรา มีชันโรงด้วยนะ ใช่ชันโรงไหม เนี่ย มันเหมือนกับผึ้ง แต่มันก็ไม่ใช่ผึ้งเนาะ มันบินอยู่เนี่ย หาเกสรต้นกะเพรานะคะ กะเพราเราก็มันรู้สึกว่าต้นมันใหญ่มากแล้ว มันแก่แล้วอ่ะ ดูดิ คือตัดเรื่อยๆ มันก็ออกเรื่อยๆไง แต่ทีนี้มันก็แตกกิ่งก้านไปเรื่อยๆ ก็เลยว่าจะตัดเขานะคะ คือมันก็ออกแบบเมล็ดออกดอก
ดูติคิว
หน้าบ้านเราประจำค่ะ
ยัง
แต่ก็ไม่ได้สนใจจะเก็บต้นมันไว้แล้ว เพราะว่ามันเยอะ <laughs> ตัดต้นไม้ โอเคก็อินนะ เนี่ยค่ะ มีชันโรงไปไหนละ เมื่อกี้เห็นบินอยู่ว่อนเลย นั่น นะคะ เยอะอยู่ หลายตัวนะคะ บินแบบอยู่ในต้นไม้อะ อยู่ในเกสรนี่ไง ใช่ไหม ชันโรง ไปไหนแล้วนั่น เยอะค่ะ มีเยอะ มีหลายตัวด้วยนะ ตรงนู้นก็มีเห็นไหม ใช่ชันโรงไหม นู่น ว่าจะตัดเกสรออกเห็น ตัวเนี้ย มาบินกันให้ว่อนเลย เลยไม่ตัดดีกว่ามั้ง ว่าจะรื้อออก แล้วปลูกใหม่ เพราะว่ามันใหญ่แล้วอะ ต้นมันใหญ่แล้วอะ ดูสิ กิ่งก้านสาขา นางเยอะ หอมนะคะ มันก็หอมดีนะคะ ต้นกะเพรา เดี๋ยวเราจะทำเครือไอ้นี่ขึ้นมาอีก จะมัดติดเอาไว้ค่ะ อยากจะให้เขาโตๆเนาะ แต่ไม่รู้จะให้เขาเกี่ยวพันกับอะไรดี หลังบ้านก็มีนะ หลังบ้านก็มีประมาณ2ต้น มันก็ไม่โตนะ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ให้เกาะเลื้อยขึ้นไปเนาะ Yes ซื้อมา อู้ ลูกชายบอกว่า บีกัด <laughs> มันไม่กัดนะ เนี่ยเห็นไหม ต้นไอตัวอะไรนะ ตัวชันโรงเหรอ ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่คิดว่าชันโรงนั่นแหละ ดูสิบินให้วุ่นเลย <laughs> ไปแล้วนะคะ คลิปนี้แวะมาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรทำ อยู่บ้านก็ปลูกแต่ต้นไม้นี่แหละค่ะ